วิธีตรวจสอบ รูปแปลงว่าอยู่ในเขตทางของตัวเองหรือไม่นะครับ ไปเปิดที่ ไฟล์ที่พี่ชัยวัฒน์ส่งให้นะครับไฟล์ แนวเขต นะครับ เปิดขึ้นมาที่พี่ชัยวัฒน์ทำเป็น Google Earth มาให้แล้วนะครับแล้วก็ ไปที่ ไปที่พื้นที่ของตัวเองนะครับ ผมตำบลสามสวน อำเภอ บ้านแท่น
มี
จังหวัด
ยัง
ชัยภูมิ นะครับค้นหา ค้นหา มาแล้ว นี่คือรูปแปลงทั้งหมดนะครับที่พี่ชัยวัฒน์ส่งให้ ก็จะมาเป็นขอบเขตนะเส้นเหลืองๆคือขอบเขตตาม ประกาศของป่าไม้นะครับเป็นประกาศของป่าไม้ ถ้าเราจะตรวจสอบเราก็ ไปที่ shape file นะครับ shape file สายทางที่เราทำตอนส่งป่าไม้นะครับของผม save shape file ของ Google นะครับ Google Earth ใน shape file เปิด ขึ้นมา เราก็จะแสดงให้เลย นะครับนี่ มันก็จะลิงก์มาให้กันนะครับ
อ่าข้าวก็ต้องแป๊บนึง
ตรวจสอบไม่ยากครับแสดงว่าของผมสายทางนี้อยู่ในขอบเขตพื้นที่ไม่เลยไปในเขตตำบลอื่นนะครับในขอบเขตของตำบลสามสวน นะครับเส้นเหลืองๆนี้ ถ้าเราเปิดสองไฟล์นี้ขึ้นมามันก็จะ ลิงก์ซ้อนทับกันมาให้เลยแต่ว่าอยู่ในเขตพื้นที่นะครับแบบนี้ไม่มีปัญหา นะครับไม่ได้ไปยื่นในลุกล้ำไปที่เขตตำบลอื่น ให้ตรวจสอบแบบนี้นะครับ ครับผม โอเคครับเบื้องต้นแค่นี้ครับ